การแก้พาสเวิร์ดในเอ c กเซมีวิธีการแบบใดสามารถปฏิบัติได้ที่ละขั้นตอนตามในคลิปเลยสบายดีทุกคนเมื่อนี่มาพบกันกับปัญญาดีไอทีเมดซ่องที่จะสางมือใหม่ ให้กลายเป็นมืออาชีพทางด้านไอทีสอนมือใหม่ใส่คอมพิวเตอร์ในมกอนี้เข้าจะมองอถึงเกี่ยวกับการแก้พาสเวิร์ดในชีพของ Excel กรณีลืมพาสเวิร์ดเมื่อเขาใส่ไปแล้วดนไปบดใส่ฝ้ายดังกล่าวดนก็นจะซ้้างบางเทือาเกตดให้เข้าลงลืมพาสเวิร์ดดังกาวได้แต่ก่อนจะมาแก้พาสเวิร์ดดังกล่าวนั้น เริ่มต้นอาจารย์ก็จะนานามาแนะนำวิธีการใส่พาสเวิร์ดเสก่อนในบางเทือพนักง,งานของการต่างๆเขาอาจจะเคยใส่ Excel อยู่ตลอดแต่บางคนอาจจะยังบนหูว่าการใส่พาสเวิร์ดเพื่อป้องกันพวมปลอดภัยให้กับเอกสารของเขามีวิธีการแน่ไหนเขาสามารถใส่ไดบนใดหรือว่าตั้งใดบนใด หรือจะแก้ไข้พัสดุ์บนใดนี้เข้าไปยังบนหูมา่าในเมื่อนี่อาจารย์ก็จะแนะนำวิธีการใส่พัสดุ์ก่อนเนาะ,ะเริ่อแรกก็คือการเข้าว่า Excel ซก่อนในการใส่ password พัสดุ์ชีตเมื่อเข้าว่าเรียบร้อยแล้วเข้าก็เลือกชีตต่างๆกรณีนี้มีกรณีมีหลายชีตเลือกชีตที่เข้าต้องการจะล็อกหรือว่าใส่พัสดุ์ทั้ง กรณีตัว,ยวอย่างจะเลือกอชีตีิมืซอว่า ACC2 นี้เมื่อเลือกแล้วหายข้าไปที่เโนโนบาร์เนมนบาร์แล้วเลือกคข้าารีวิวเดี๋ยวเข้า่ารีาาวิวขั้นตอนต่อไปไปเลือกคเว่ามา c h e e s คชีสโป t c h e e ีสก,ก็คือการป้องกันฝ่ายงาแทนงานของเขาก็คือหนานี้ ซึ่ง่าจจะแยกกันแต่ละชีดนี่หนึ่งสองสามชีดนี่ก็คือจะแยกกัน้าเขาใส่ชีด A C C v, 2 t w แล้วกับชีดนึงหรือว่าชีดสองนี่ก็จะไม่หมดได้ใส่เลยต้องใส่ไปที่ละอันถ้าเกิดว่าเขาต้องต้องการจะหลอกชีดต่างๆนั้นเมื่อเขาของวัตถีเมนูบาร์จะไปแล้วให้าไปเลือกรีวิวหลังจากรีวิวแล้วไปโปรเทคชีดอะโปรเทคชีดแล้วก็จะมีเมนูขึ้นมาให้เหาเลือกว่าเขาต้องการจะ ใส่พาสเสื้อเป็นซองนี้ใส่พาสเวิร์ดก็คือเหาพยายามเอาตั้งตัวอักษรหรือว่าตัวเลขที่เ่าสามารถจดจำได้ง่ายตามข้อตกองการห่า,าจะเห็นว่ามีตัวเลือกอีกสองอย่างก็คือเทาจะป้องกันไฟล์หรือว่าชีสยังไงเนี่างเช่นว่า select l c o ซี e รสโลเกต l ีสเซ e ซีเรสโลเ cell cell ก็คือจะป้องกัน เซลล์งานนีส่สิหรือว่าจะป้องกันาร select unlock cell คือ Sell, มันจะเปิดปิดไอ้ไข่ล็อกปิดล็อกของเซลล์หัมิลล่าเขาจะาแก้ไขไฟางานเนาะนั่นนั้นเมื่อคืนแบบนี้มาแล้วให้เข้าใส่ password ใส่ password เ,เข้าไปาแล้วหลังจากใส่แล้วล้วให้เข้าใส่คลิกใส่โอเคโอเค,อเคก็จะขึ้น ได้ล็อกกี่ตัวเองขึ้นม่ไม่ว่าขอจะบอกว่าคอนเฟิร์มพาสเวิร์ดก็คือหายเห่ายืนยันพาสเวิร์ดที่ห่าใส่เข้าไปวันหนึ่งหันอีกเท่าหนึง่ง็คือเาต้องใส่พาสเวิร์ดอีกเท่าหนึ่งเข้าไปตัวเก่าแล้วจะหาได้โอเคอันนี้คือไฟล์างานของเ้านี่จะถึกป้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าห้ามาเก้ไข่ต่างๆจะบ่ได้จะมีขอ้อคั้วเตือนเตือนบว่วจะเป็นเซี่ยวอะไรต,ต่างๆมีข้อกั้วเตือน แก้ไขยังจนว่าไหนได้เลยกระทั่งว่ายับขยายห้องขยายเซลล์หรือว่าขยายแถวขยายฐานต่างๆจะป่สามาเท่ไห้ถ้าเกิดว่าเขามีการป้องกันหรือว่าใส่พาสเวิร์ดชี้เข้าไปเมื่อใส่พาสเวิร์ดเร็วลแล้วเวลาจะปิดไฟไก็ต้องเซฟเซฟเก็บไว้เซฟไว้เพราะว่าจะเป็นการแก้ไขว่าจะเซฟจิตเห็นไหมจิอ่า หลังจากเปิดเึร็มาเขาจะนําใส่น้ำไผ่หลังทีนี้ไผ่หลังเขาจะนําใส่เขาเปิดไังกลางเสรมาเอาลอด่านไห้ไหยเปิดไผเกลางเสรมาโมว่าไผ่ก็ตามแต่ตอนนี้คือแก่ไขอย่างไาการจะไปแก่ไขเกิดขึ้นเขาต้องไปปดหลอกปดลลอกหรือว่าไปใส่พาสเวิร์ดตอนต่ออีที่เขาต่างไปฮะ ขึ้นเกา่าไปคือเก่าหรือขึ้ขไปทีรีวิวไปรีวิวหรือตัวตนี้จะขึ้นอ่าอันล็อกอันโปรเทคนะตัวที่เป็นอันโปรเทคชีดก็หมายความว่าการคลายล็อกให้กับอ่าฝ่ายงานหรือชีดงานตัวนี้เด้งฮอกต่อไปขีดใส่แล้วใส่พัดเวอร์เท้าใส่อ่าใส่ขึ้นเข้าไปถ้าโอเคแล้วก็สามารถแก้ไขฝ่ายงานงต่างๆได้ จะเห็นว่าโมเป็นคื้นเก่าบทตอนกับอิปไม่เข้าสามารถแก้ไขได้หลังจากแก้ไขเกียบร้อยภาพบ่ไปใส่คืนแบบเก่าใส่พาสเวิร์ดเก่าใส่คืนอย่างยืนไปโอเคอันนี้คือการล,อล็อกแล้วเรืเร่องสุดถ่ายก็คือเซฟเซฟเนี่ยหนย่อยก็คืออารมาทิพ์เก็บเนียน เหตุการณ์ในเก่าคือในกรณีเฮาจื้อพาสเวิร์ดได้ในกรณีที่จื้อพาสเวิร์ดได้เฮาจะสามารถแก้ไขไฟล์เอกสารต่างได้แต่ว่าจะติดปัญหาหก็คือกรณีว่าเมื่อเฮาเซฟไปแล้วใส่พาสเวิร์ดเพื่อป้องกันไปแล้วแล้วเต่บันทึกไว้ในคอมพิวเตอร์ไปแล้วเวรเออา,รไ,แบบไ,เาไฟล์ดังกา่านี้มีอยนไปโดนเก็บไปโดน พอเปิดมาใส่ลืมพาสเ์ดอต้นคือสําคัญเข้าใจเลยลืม password. พาดเร์ดเขาจะม่มีวิธีการแก,รกคไขยังไนาะอกเขาจะมีวิธีการแก,รกรใใระไขแน,น่ใเขาแมาเบ้องที่ระคัดตอนในการแกไขก,กันไปเลยอ,อันนี้คือกรณีใส่พาสเส์ดบ่ถูกใช้พัสเสิรถือเดกวคืนเนี้ยมีให้เราเป้เห้อมากดยังไ๋กันใส่พาสเร์ดเ,เข้าไปเดาพห้ยา่เดาไป กับบได้ให้เราเกิดว่าสุดท้ายแล้วเขาเจอบไดย้ยี่หลีเขาจะแก้ไขโดยการให้เขาไปสอบหาโค้ดเพื่อจะต้องทำการล่างาสเวิร์ดนี้เพื่อจะทําทำการล่างาสเวิร์ดทางกล่าวออกไปโค้ดดังกก่าอาจารย์ได้ตี่น่ายจะมีอยู่ในสามารถสอบเลยน,น Google. ะ g o เกิล แบบนี้แต่เมื่อนี้อาจารย์ได้ได้ได,ได้บันทึกไว้ให้ไปที่เรบรลอยแล้วถามผู้ใดขี่ข่ายห่สอกหาในในอินเทอร์เน็ตก็คือสามารถโหลดตามลิงก์ของรูมคลิปนี้แล้วก็ไปโหลดเอาไฟล์ดังกล่าวมาหลังจากเด้ไฟล์มาแล้วให้เขาเปิดขึ้นจะเห็นว่าโค้ดเป็นแบบนี้นจะเห็นโค้ดซื่อจะซับพาสดุ์ อันนี้คือซื้อของเขาไห้เห่าทําการคัดลอกหรือว่าก๊อปปี้นอกจากกลุ่มมาแล้วก็กุมมาแล้วก็คือที่ขวาใส่ก็ก๊อปปี้ไปก๊อปปี้ไปแล้วไปที่ Excel ของเขาไปที่ Excel ของเขานี่ตรงนี้ขั้นตอนหน่อยนึงอ่าขั้นตอนก็คือไห้เห่าบีบออโตเนตบีบออโตเนตข้างไว้ก็คือ ATF เอ a t โอ้โทษที่ ALT ในขีดบอดข้างไว้หลังจากนั้นให้เขากดปุ่ม F10 F10 ข้างไปขึ้แม่ของไปถเดือดนี้เมื่อไอ F F ขึ้นมาแล้วมันจะปรากฏให้เข้าใส่โค้ดก็คือในโ r o s o f t Visual Basic ก็คือโค้ดที่เข้าหนึ่เข้าจะมาว่างใส่แถวนี้ก่อนอื่นจะเข้าจะมาว่างหาให้เข้าเลือกนี่ก่อน เลือกชีพที่ห้องอลืมรหัสตัวหนึ่งชีพที่ห้องลืมรหัสชีพนั้นลืมรหัสอีกตัวหนึ่ง,งก็คือชีพ a c c t ก็คือชีพที่เข้าลืมรหัสก็คือเข้าต้องไปนี่ใช่ไหมบอชีพ a c t t เอ่อ a c c t อ่ะเข้าไปแล้วกดคีย์เอาเนี่ยแล้วกดคีย์เอาจะคืนแบบนี้หน้าแบบนี้มาให้ บางวันมหาหันนักยานห้องคิดครัวอะไรเพราะว่าพลาดลงแล้วจะหันห้องก,ก็คิดลันก็คือหลูกศรนลันซับบนเสังเกียร์ดีๆคือเขาเปิดเพลงนี่แหละส้นเวลาเดียวกันลันซับไปขีกต็อดานห,หน่อยนึงจะอ่านโค้ดอะไรก็ไปล่างพาเสที่ห้อลรื่องหันออกไปล่างพลาดเสที่ห้าลื่หันออก,อออกตรง ลอดฐานน้อยหนึง่งหลังจากเข้าคลีบลั่นซับเป็นวิธีเดยดดลอยแล้วอ่านาจอกจะเขาสู้เป็นนาจออ x c เซลเป็นปกติซึ่งว่าเขาสามารถแก้ไขแด้เคลื่อนกับตอนเข้าทียังมันใส่พาสเวิร์ดทั่นเองอันนี้คือขั้นตอน,นง่ายในการแก้ปัญหาแก้ไขพาสเวิร์ด แต่ที่สำคัญนะตัวนี้โค้ดตัวนี้ซึ่งอาจารย์ได้ฮหดลิงก์ไว้ดูขด้างรุมให้เขาไปโหลดเอาเนี่ยกูก็ได้เมื่อโหลดมาแล้วเขากกเซฟเนี่ยเลวันนี้วันหนึ่งเมื่อเขาจะใส่กระเปิดขึ้นมาแลวก็กอบเอากอบเอาแล้วก็ไปว่างเราก็ไปใส่ชีทใน Excel เกียบชีทใน Excel ก็ครือ,อ ate, T, ate, กดอัลตเน็ตเอลทอัลตเม็ตราคาเอฟส บวกกันเข้าไปะจะได้นาจอแบบนี้ขึ้นมาะจะได้นาจอขึ้นมาเข้าสามาถเมื่อว่างได้แล้วก็สามาชิ้นลได้ไเลยอันนี้เขาอาจารย์ได้ให้เป็นตัวอย่างมานหนึ่งหันไปเลยบรเิเวณเป็นพื้นที่วางๆราะตัวที่อาจจะเป็นพื้นที่ว่างอ่ะหล้วอย่างเขาะัะคิดออกไป อันนี้คือการแก้ไขพาสวดของเซลของชีตต่างๆใน Excel นั่นเองซึ่งว่าเป็นวิธีการที่ง่ายอยู่แต่ว่าถ้ากรสายไอไซตตัว,ต,วตัวสวยนน่ไม่หนึง่งหลังจากขเขาแก้ไขมาแล้วจะเป็นนี่เลยรโปรเทคชีตที่เก่าแต่ก่อนจะกลายเป็นว่าอันโปรเทคชีตก็คือยังหลอกอยู่จต่คือต้องไปเอาเครื่องมือหรือว่าพาสดวิร์นะนี่หนึ่งมาแก้ไข ก็คือตอนนี้ก็คือแก้ไขบยู่หล้ยแ้วจะออกมากเป็นแบบนี้ตัวนี้เป็นเรื่องง,ง่ายๆที่พนักง,งานของลางของการต่างๆนั่มใส่รากาบางที่เกิดลงลืมพาสเวิร์ดที่ตัวเองตัง้งบมาสามารถแก้ไขไดบ้างเ่อแต่จําเป็นต้องไปศูนย์ส,สมแปลงคอมพิวเตอร์เพื่อจะแก้ไขหไ้ถ้าเกิดว่าเขามี พื้นฐานในการแก้ไขหรือว่าเบิง้งคิดคิดนี้แล้วก็จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับท่างเท่าใดแต่ก็สามารถแก้ไขในเบื้องตน้นได้ในคิดคิดนี้ก็สามารถเอาไปฝึกสอบหรือว่าปฏิบัติให้เกิดความสำนานเพื่อว่าเขาจะนำใส่ให้เกิดประโยชน์กับตัวเจ้าของแล้วกับเบียรของตัวเอง ที่อยู่ในองการขอบใจสำหรับพนที่เบิ่งคฉิปอาจารย์มาจนจบฉิดและขอบใจสำหรับผู้ที่กำลังจะกดติดตามในฉิปนี้ถ้าอาจารย์จะจบฉีดลงเพียงแต่ท่านี้โอกาสหนาพบกันไหมสบายดี